โอ้ยแค่นั้นนะ
ฮะ
อีก
ครับ สวายสามแต้ม สวายใส่ไข่มดไอ้ใส่มดแดงครับ
เอา เต็ม
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้พามากินปลาซาครับ คลิปนี้ยังอยู่ จังหวัดมุกดาหารคือเก่าครับ อู้ น้ำลึกครับ สระเพิ่นลงหลายรอบแล้วครับ แต้มครับ นี่ครับผม นะครับ
เออแห้ง แห้ง โอ้ยแค่นั้นนะ
ฮะ
อีก สบายไปจัก
ตึ๊กๆเลยเนี่ย
โอ้ใหญ่อยู่นะ
เออใช่
ฮะ
ใช่
มึงลวงสวายเด้อ
ได้มาแล้วนี่ตัวหนึ่งแล้วนี่
เออลวงเงี้ยงไม่ใช่แล้ว
เนี่ย
เออมาคือมากินโลด ถ้าไปกลางมันจะอยู่นี่นี่อ่างตรงนั้นน่ะ ต้องเปรี้ยงถึงหวะ
สองตัวแล้ว
เออมา
ครับ สวายสามแต้ม สี่กับปลาดุก
เฮ้ย
ปลาดุก
การการปลาดุกอย่าทิ้งเรือปลาดุกนะยาเด็ดขาด
สี่ตัว
ของแท้
แท้ของแท้ครับ พอแล้ว
ขายขายบ่ทุกเครื่องน่ะก็ได้หน่อยสี่สิบ
ย่างปลาริมบ่อครับ บรรยากาศทุ่งนาครับผม นะครับ สงสัยคืนนี้ได้นอนนี่แหละครับ ครับผม
บ่มีบอกผม
ต้มปลาครับผม
โอ้เป็นเกิดเขา
ปลาสวายครับ
เกินมาเฮ้ย ว่าแล้ว
ก้อยกุ้งครับ
อย่างเดียวมันมันยังบ่เดือดเอาปลาใส่อ่ะ
มันเดือดแล้ว
เด็กขึ้นเข้าไปไม่เดือดหรอก
ต้มปลาสวายใส่ไข่มดไอ้ใส่มดแดงครับ
เอาครับ เต็ม พวกนั้นไม่ยอมมาเฮ้ย หนามาแล้ว